ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม mister K แล้วนะครับ แล้ววันนี้แล้วก็อยู่กันในเกม Rise of Eros อีกเช่นเคย สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาแจกโค้ดใหม่นะครับผมประจำเดือนนี้นะ ใช่หรือเปล่าว่าผมไม่แน่ใจนะว่าประจำเดือนนี้หรือเปล่าแต่มันเป็นโค้ดใหม่ที่ผมยังไม่เคยใส่เลยนะอ่า ก็ มีด้วยกันทั้งหมดสามโค้ดตามที่ขึ้นให้บนหน้าจอเลยนะถ้าเพื่อนคนไหนใส่ไปแล้ว หรือว่าเป็นโค้ดเก่าอะไรผมก็ขออภัยด้วยนะแต่คือผมยังไม่เคยใส่ไงไอ้สามโค้ดเนี้ยแล้วผมใส่ผมก็ได้ของรางวัลเป็นของรางวัลใหม่เหมือนกันนะก็จะมีเพชรแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นกล่องอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยใส่แล้วก็ไม่รู้วิธีใส่โค้ดนะปะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิธีใส่โค้ดอ่ะเขาใส่ยังไงมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับผมให้เพื่อนๆมองที่มุมขวาบนสุดที่เป็นรูปเฟืองเนี่ยนะครับอ่าแล้วกดเข้าไปได้เลยนะพอกดเข้ามาปุ๊บให้มาคลิกคำนี้นะครับคำว่า redeem code เนี่ยนะอ่า พอกดเข้าไปปุ๊บก็ให้เพื่อนๆนำโค้ดสามโค้ดนะที่ผมให้มาเอามากรอกในนี้ทีละโค้ดนะกรอกเสร็จแล้วกดโอเคปุ๊บ พอเพื่อนกดโอเคปุ๊บของรางวัลเขาก็จะเข้าไปอยู่ในกล่องจดหมายนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าสามโค้ดที่ผมให้ไปนะ่ะเขาได้ของรางวัลอะไรบ้างนะเพราะผมได้ทำการใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับไปไปดูกันเลย เอ๊ก็จะมีของรางวัลด้วยกันทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะก็จะเป็นเพชรสามร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยนะส่วนอันกลางนี่เป็นอะไรผมยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันคืออะไร อ๋อก็เป็นเงินนะครับผม ห้าหมื่น แล้วก็น้ำยาสตามิน่านะครับผมโอเคก็ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆคนไหนถ้ายังไม่เคยใส่ก็มาใส่กันได้เลยครับของฟรีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเพื่อนคนไหนถ้าชอบก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ